ยินหายอ่อน
จ้า สวัสดี เอฟ ซี หลายๆคนทั่วประเทศไทย
ฝูงหมู่เจ้าและคนเจ้าบริษัทกันทั้งสี่
มื้อนี้กองผ้าป่าของย่า
มีภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเพิ่นบอกไว้
สิได้ทอดถวายวันที่สิบหกเมษายนวันนี้ย่าจะมาให้แนวทางเลข
ให้ใจตั้งจะตอบบุ
ฮานอยค่ะ วันนี้ก็ขอให้เฮงเฮงปังปังให้ร่ำให้รวยทุกคน
ญ บอนบอดีสิเกิดขึ้นในเจ้าห่างโลกไกลนี้
วันนี้ย่าฟันธงให้เลย
บอนอยู่ดีกินดีสิหังมีบ่ไล่เว้น
ฟันธงไปที่ศูนย์สี่เจ็ดศูนย์
แน
สิบหก
ว เกิดเป็นคนมาแล้วแสนดีนอกพ่อใหญ่
ขอให้เอฟซีทุกคนที่ติดตามช่องของย่านาคีบารมีนำโชคก็ขอให้มีแต่
ย้อนว่าบุญนอกก็ไว้ได้เที่ยวใจ และทรงตาม
แสงสว่างในชีวิตของตนเอง วันนี้ย่าขออวยพร
ข้าวและน้ำเครื่องอยู่ของกินนะ
ปีใหม่ของไทย
ให้มีศีลม
ก็ขีอให้เล่นสงกรานต์นี้ให้มีแต่ความสุขความเจริญอยู่ใน
ธรรมอยู่สบายกาพอแล้ว ละ เดี๋ยวสิไปทางหน้าคือศีลทานภาวนาเพิ่นว่าบุญอันยิ่งใหญ่
ครอบครัว ถ้าคนไหนที่กลับบ้านมาหาครอบครัวแล้วก็ขอให้เที่ยวให้สนุก
บ่มีขายกันอยากได้ให้ทำสั่งและก็เอา
ให้มีแต่ความสุขมั่งคั่ง หมดโศกหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย
คือมือนี้ฝูงหมู่เจ้ามาห่วมกะทำทาน
มีโรคมีภัยก็ขอให้หายให้วินาศสันติ
มาได้งานกวังบุญที่ก่อทุนไปเมืองป่า
วันนี้ย่าก็จะปล่อย เลขฮานอยวันนี้ย่าฟันธงให้
ฝูงเข้าป่าหน้าน้ำมีกระตามกันบ่ใจตายไปน้อจักจันไผสีใด
ศูนย์สี่เจ็ด ศูนย์แล้วก็สิบหก ตัวกันตัวรองมี
อย่าแพงไว้
หกสี่
นั่นคักไหล
เด่นเจ็ดสี่
ขันแม่นหามาได้ใจไปเนทันนำผลของกรรมสีดำสู
เจ็ดศูนย์ขอให้เฮงให้ปัง เลข สามตัวไม่ต้องกลับไม่ต้อง
ส่วนดีไปภายหนาว
ไปย้าย ขอให้ซื้อตามที่ย่าบอกเลยวันนี้ขอให้รวยรวยทุกคนขอให้โชคดี
ขันเจ้ามาถึงเลี้ยวอย่ายืนบืนไปทางใหม่ ความตั้งใจก่อนสิออกจากบ้านมาทำแค่ว่าส่วนบุญ
ย่าก็ขอจบ เพียงแค่นี้ก็ถือว่าสวัสดีโชคดี มั่งคั่งทุกๆคน
คำว่าบุญบุญนั้นบ่มีไปได้